สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับเขยสุพรรณ Channel เหมือนเดิมนะคะพี่ๆหรือว่าสวนบอนสีเขยสุพรรณค่ะ วันนี้มีไม้มาแบ่งปันเหมือนเดิมนะคะ เจอกันทุกๆวันนะคะ เดี๋ยวก่อนแบ่งปันไม้นะคะ หนูขออนุญาตแจ้งวิธีการสั่งซื้อให้ทราบนิดนึงเผื่อใครเปิดมาเจอเขยสุพรรณ Channel เป็นครั้งแรกนะคะ วิธีการสั่งซื้อคือพี่ๆดูคลิปแล้วชอบต้นไหนจดชื่อเลยค่ะ แล้วโทรสั่งซื้อได้ที่เบอร์ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ห้า ศูนย์ เก้า ศูนย์ ห้า ค่ะ เบอร์นี้โทรได้ add ไลน์ได้หรือสแกน คิว อาร์ Code ที่หน้าจอก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ได้ทั้งสองอย่างเลย ค่าส่งคิดเป็นแบบเหมาจ่ายนะคะ ก็คือ หกสิบ บาทเท่านั้นได้ทั้งโอนเงินและเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มนะคะ ส่งด่วนของไปรษณีย์ไทยมีรอบส่งให้ทุกวันนะคะ เว้นวันเสาร์วันเดียวเท่านั้นนะคะ มาเริ่มกันเลยนะคะ หนูหนูแจ้งก่อนนะ วิธีการแพ็คของหนูคือแพ็คให้อย่างดีนะคะ ใยสังเคราะห์ไม่หวง เทปกาวไม่หวงนะคะพี่ๆนะคะ save ไม้ให้อย่างดีทุกต้นนะคะ save ไม้ให้พี่ๆอย่างดีทุกต้นเลยนะคะ แพ็คไปอย่างดีทุกต้นนะคะ มาเริ่มเลยต้นที่พี่ๆเห็นอยู่หน้าจอตอนนี้มีนามว่ามนกฤติยาค่ะ เป็นบอนใบยาวนะคะ กระดูกดำแบบนี้เลยนะคะ ถ้าใบอ่อนจะกัดสีอยู่ประมาณนี้ แต่ถ้าใบแก่จะอยู่ประมาณนี้เลยนะคะ วันนี้หนูมีต้นลูกมาแบ่ง นะนี่ดู เป็นบอนก้านแข็งค่ะ ใบหนาก้านแข็งเลี้ยงนอกตู้ได้ มนกฤติยาถ้าเป็นบอนใบยาวหนูจะบอกพี่ๆอยู่ตลอดว่าทำฟอร์มกอสวยมากนะคะ หายากอีกหนึ่งตัวค่ะ ไม้ไม่ค่อยมีจำนวนนะคะ มนกฤติยา เดี๋ยว ให้ดูต้นลูกที่แบ่งน้องอยู่ในกระถางห้า อ่ะ ไม้บรรทัดก็น้องจะเป็นลม อ่ะยังยัง นี่ค่ะ อ่ะต้นที่แบ่งมีสามกระถาง กระดูกขึ้นลายเรียบร้อยแล้วนะคะ ขนาดความสูงรวมกระถางอยู่ที่ประมาณยี่สิบเซนน้องอยู่ในกระถางห้า ไม้กระถางห้ามันจะพุ่งไวนะคะ มันจะพุ่งไวแล้วก็ไม้จะไม่ยืดนะคะ หนูโดยมากก็เลยจะใส่กระถางห้าไว้เยอะนะคะ มีแบ่งสามกระถาง แบ่งให้พี่ๆในราคากระถางละสองร้อยบาทพอนะคะสำหรับมนกฤติยานะคะ ไม้ไม่มีจำนวนในตลาด แต่ละต้นฟอร์มกำลังสวยนะคะ ใช่ใบไผ่ใบไอใบยาวใบหอกกำลังมานี่เลยนะคะ ฟอร์มกำลังสวยๆเลยนะคะ แบ่งให้ที่ราคาสองร้อยบาทพอนะคะ มีสามกระถางด้วยกันไม้กระถางห้าโตไวค่ะพี่ๆนะคะมันพุ่งนะคะ มันพุ่งแบบพุ่งแบบได้ได้ชั้นนะไม่ใช่พุ่งแบบยืด <laughs> พุ่งแบบได้ชั้นใบนะคะเนี่ยให้ดูนะคะให้ดูต้นแม่อีกทีดู
การแข่ง การแข่งตั้งตรง
ก้านแข็งใบตั้งตรงเลยเห็นไหมแล้วก็ใบหนานะคะเนี่ยดูดูต้นแม่ก็พอนี่นะคะเห็นปะก้านดำใบแข็งนะคะแล้วก็เป็นใบยาวนี่ เป็นบอนใบยาวใบหอกนะคะสวยมากนะมนกฤติยาไม่ค่อยมีจำนวนในตลาดแบ่งพี่ๆให้ในราคากระถางละสองร้อยบาทเท่านั้นนะคะ ใครชอบไม้ประมาณนี้หนูจะบอกว่าไม้ไม้ใบหอกใบยาวกำลังมานะช่วงนี้เทรนเทรนนี้กำลังมาเลยนะคะเก็บได้เก็บนะคะมนกฤติยาค่ะ ต่อที่ต้นนี้กันค่ะต้นนี้มีนามว่าเจริญกรุงนะคะพี่ๆนะคะ เจริญกรุงวันนี้มีไม้หน่อมาแบ่งแต่ว่าคราวที่แล้วแบ่งหน่อไปเป็นหน่อเล็กเนาะอยู่ในกระถางสี่วันนี้แบ่งหน่อใหญ่ให้กับพี่ๆเลยนะคะ นี่ อ่ะขนาดความสูงรวมกระถางห้าอยู่ที่เลยยี่สิบเซนไปแล้วนะคะอยู่ประมาณยี่สิบกว่าเซนได้มีแบ่งให้สองกระถางสำหรับเจริญกรุงนะคะไม้แยกหน่อทั้งคู่นะคะหน่อใหญ่แล้วนะพี่ๆแล้วก็บอนต้นนี้หายากอีกหนึ่งตัว เป็นบอนใบยาวยาวมากเลยนะคะหนูจะบอกว่าต้นแม่ยาวมากนะคะ ถ้าเต็มฟอร์มเนี่ยยาวครึ่งศอกได้เลยอะนะคะแบ่งให้พี่ๆในราคาสามร้อยห้าสิบบาทนะคะ เจริญกรุงนะคะไม้แยกหน่อกระถางห้าต้นที่หนึ่ง สามร้อยห้าสิบ แล้วก็เจริญกรุงไม้แยกหน่อกระถางห้าต้นเอ่อต้นที่สอง สามร้อยห้าสิบบาทเช่นเดียวกัน
ไม่ต้องรอกระสี
ใช่ไม่ต้องรอกระสีเลยไม้หน่อกระสีให้เลยนะคะเห็นปะ
ไม่นอกจาก
แล้วใบยาวแล้วนะอ่าต้นโตกว่าที่เคยแบ่งไปนะคะพี่ๆรอบนี้เอาแบบว่าหน่อสวยๆมาแบ่งให้เลยนะคะ เหลือเก็บตั้งแม่ไม่กี่ต้นเองนะแบ่งให้ที่สามร้อยห้าสิบบาทเท่ากันสำหรับเจริญกรุงทำฟอร์มกอสวยมากค่ะพี่ๆนะคะมีแบ่งสองกระถางนะ นะคะเดี๋ยวให้ดูต้นแม่อีกทีนึงใบหนาก้านแข็งค่ะเห็นปะแต่ทรงใบเขาจะเป็นทรงใบงุ้มนะคะไม่ต้องตกใจนะใบเขาจะงุ้มนะคะ แต่ใบหนามากนะคะสำหรับเจริญกรุงมีแบ่งสองกระถางค่ะใครยังไม่มีเก็บนะคะเก็บได้เลยค่ะเจริญกรุงไม้แยกหน่อค่ะสามร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นจ้า มาต่อที่ต้นนี้กันค่ะ ต้นนี้ไปมีนามว่าอวตารสถิตนะคะ อวตารสถิตตับฉลองพระนครนะคะตับฉลองพระนครนะคะต้นนี้เป็นไม้แยกหน่อเดี๋ยวให้พี่ดู นะคะ สีกระดูกกำลังเริ่มมาแล้วนะสีกระดูกกำลังเริ่มมาแล้วใบแก่จัดใบจะงุ้มลงนะคะกระดูกจะขึ้นชัดนะนะใบหนาก้านแข็งเลี้ยงนอกตู้ได้ค่ะสำหรับอวตารสถิตนะคะต้นนี้ มีกี่ต้นในกระถางอ่ะมีต้นเดียวแต่ใบดกนะคะ ไม้แยกหน่อฟอร์มสวยๆหนูขอที่สามร้อยห้าสิบบาทไซส์นี้เลยกระถางหก กระถางหกขนาดความสูงรวมกระถางเกือบสามสิบเซนสำหรับอวตารสถิตนะคะ อวตารสถิตอยู่ตับฉลองพระนครนะคะไม้แยกหน่อแบ่งพี่ๆให้สามร้อยห้าสิบบาทหายากอีกหนึ่งตัวนะคะ แบ่งแต่บอนหายากทั้งนั้นเลยนะคะอวตารสถิตค่ะไม้แยกหน่อนะคะพี่ๆขอสามร้อยห้าสิบบาทพอค่ะ ต่อที่ต้นนี้กันค่ะ รณพักนะคะตับรามเกียรติ์นะคะ เขาเขาเหมือนเขาจะเปิดป้ายเอาตอนโตนะคะพี่ๆดูลายใบนะ
ไว้ป้ายตอนโต
ใช่รณพักนะคะนี่อ่ะ
นี่ก็ปลาแต่เด็กนะ
ดูดูต้นแบ่งดูต้นที่แบ่งนะคะนี่ ต้นที่แบ่งมีมีลูกติดนะคะพี่ๆเห็นปะแล้วดูใบใหม่ก่อน นี่ใบใหม่ป้ายมาสวยเลยนะคะสำหรับรณพัก รณพักต้นนี้เป็น ไม้หน่อแต่มีหน่อหรือว่าไม้ผ่ามีหน่อหนูไม่แน่ใจ แต่มีลูกติดแล้วใช่จำไม่ได้จำไม่ได้ว่าผ่าแล้วมีหน่อหรือว่า
จำไม่ได้
เอ๊ะอ่าหรือว่าไม้หน่อ ไม้หน่อที่มีหน่ออีกทีนะคะจำไม่ได้แต่ว่ามีลูกติดแหละนะคะลูกก็ขึ้นลายมาแล้วนะคะนี่เห็นปะ เนี่ยลายมาแล้วนี่นะคะมีลูกติดแล้วนะคะสำหรับรณพักต้นนี้ขนาดความสูงรวมกระถางห้าอยู่ที่ประมาณสามสิบเซน ยักษ์รณพักขอที่สามร้อยห้าสิบบาทมีลูกติดนะคะ พร้อมลูกนะคะพร้อมหน่อนะไม่แงะไม่แคะออกนะคะส่งให้พี่ๆทั้งอย่างนี้เลยนะเนี่ยค่ะรณพักต้นเต็มฟอร์ม แบ่งให้ที่สามร้อยห้าสิบแบ่งต้นนี้นะ <laughs> นี่แบ่งกระถางห้านี่นะคะมีลูกติดหนึ่งต้นลูกไม่แงะไม่แคะออกนะคะส่งให้พี่ๆทั้งอย่างนี้เลยทั้งกระถางนี้เลยนะคะ รณพักนะคะขอที่สามร้อยห้าสิบบาทจ้าพร้อมลูกติดค่ะพี่ๆต่อที่ต้นนี้กันค่ะนางมัสสุรีนะคะ มะนางมัสสุรี กระถางห้าขนาดความสูงรวมกระถางเกือบสามสิบเซนใบตั้งใบยาวนะคะพระนางมัสสุรีใบหนาก้านแข็งอันนี้ไม้นอกตู้ค่ะพี่ๆนะคะกระถางห้านิ้ว ขนาดความสูงรวมกระถางเกือบสามสิบเซนแล้วนะคะดูใบ ใบยาวมากหนูขอที่สองร้อยบาทนะคะพระนางมัสสุรีค่ะขอที่สองร้อยบาทไม่ใช่ตาละแม่นะคะ <laughs> ไม่ใช่ตาละแม่เด้อใช่ใบยาวใบยาวเลยนะคะแล้วก็สะโพกรัดนะคะนี่นะคะ
ใบยาว
นี่ดูชมพูสวยมาก
แต่ละแม่ก็จะเป็นใบยาวกว้าง
ใช่นะคะ มันคนคนละตัวกันกับตาละแม่เด้อนะ <laughs> พระนางมัสสุรีแบ่งพี่ๆให้สองร้อยบาทนะคะใบยาวมากแล้วก็ชมพูสวยเลยนะคะสองร้อยบาทเท่านั้นมีกระถางเดียวนะจ๊ะต้นนี้ต่ออินทรรังสรรค์ต้นแม่ไม่ต้องดูแล้วเนาะเพราะว่าสีมาเต็มแล้วนะคะกัดสีเรียบร้อย อินทรรังสรรค์ขอที่ เท่าไหร่ดีเธอหน้าสวยๆ สองร้อยห้าสิบละกัน เพราะว่าต้นนี้หน้าสวยมากนะคะต้นนี้หน้าสวยมากเลย เพราะว่าปกติอินทรรังสรรค์กว่าจะกัดสีได้ขนาดนี้ต้องเป็นใบแก่ๆหน่อยนะคะ แต่นี้กัดสีให้เลยนะ ต้นนี้กัดสีเลยนะคะ อ่ะดูใบมีตำหนินิดนึงนะคะพี่ๆตรงนี้นะ ไม่มีผลต่อการเจริญเติบโตของไม้นะคะ ไม้ไม่ได้เป็นโรคนะคะ ไม้นอกตู้เนาะอาจจะมีช้ำน้ำบ้างนะคะ เนาะน้ำหยดลงใบ แล้วกับบวกกับอากาศร้อนก็เป็นได้นะคะ ถ้าไม้เป็นโรคใบอื่นไม่รอดแล้วนะคะ <laughs> ใบอื่นไม่รอดแล้วใช่ใบอื่นจะติดหมดแล้วนะ
ใบอื่นติดหมดแล้ว
มีตำหนินิดเดียวนะคะตรงนี้นะนะคะ
เรียกว่าช้ำน้ำ
แจ้งชัดเจนนะคะ มีตำหนินิดเดียวนะคะ แต่ว่าไม่มีผลต่อการเจริญเติบโตของไม้ค่ะ เพราะว่าใบใหม่ก็มาปกตินะคะ อ่ะอินทรรังสรรค์ต้นนี้ขอที่สองร้อยห้าสิบบาท กัดสีแล้วค่ะพี่ๆเผื่อๆต้นนี้นี่น่าจะเป็นไม้ที่ยุบไปแล้วแล้วงอกใหม่หรือเปล่าหนูก็ไม่แน่ใจนะคะ เพราะว่าจำไม่ได้เหมือนกันแต่คัดมาให้นะ สองร้อยห้าสิบบาทค่ะ อินทรรังสรรค์กัดสีเรียบร้อยแล้วค่ะ กระถางห้านิ้ว ขนาดความสูงรวมกระถางเกินยี่สิบเซนแล้วนะจ๊ะ ที่สีเบญจรงค์ไทยแท้อีกสักหนึ่งต้น อันนี้ก็เป็นไม้นอกตู้นะคะ ใบมีตำหนินิดนึงนะคะ ไม่มีผลต่อการเจริญเติบโตของไม้ ใบนี้อาจจะเหี่ยวเฉาหรืออาจจะทิ้งใบระหว่างขนส่งขอคนรับไม้ได้เข้าใจธรรมชาติของไม้ค่ะ มาสีเบญจรงค์กระถางห้านิ้วนะคะ ขนาดความสูงรวมกระถางเกือบสามสิบเซนชัดเจนแบบนี้เลย กัดสีแล้วค่ะพี่ๆลายไทยนะคะ กัดแดงมาเลยส่วนใบใหม่ ปกติอ่ะสีเบญจรงค์ยังไม่ค่อยเจอที่ต้นที่มีหูนะ แต่ต้นนี้มีหู มีหูใต้ใบมันก็เลยขึ้นสีตรงนี้ พอมีหูใต้ใบปุ๊บข้างข้างบนมันจะขึ้นขึ้นแดงมาตรงนี้เลยนะคะอ่ะต้นนี้ขอที่สองร้อยบาท สีเบญจรงค์ค่ะ กระถางห้ากัดสีแล้วขอพี่ๆสองร้อยบาทพอต้นโตๆดูขนาดใบก่อนเกือบเท่าฝ่ามือแล้วนะจ๊ะตัดสีแล้วด้วยนะคะ ขอที่สองร้อยบาทพอนะคะสำหรับสีเบญจรงค์ไทยแท้ลายไทยแบบนี้เลยนะคะ สองร้อยบาทเท่านั้นจ้า ขอไม้นอกตู้อีกต้นหนึ่งค่ะซับเศรษฐี ต้นนี้แดงมาเลยนะคะ ซับเศรษฐีแดงๆแบบนี้พร้อมต้นลูก พร้อมต้นลูก พร้อมต้นลูก ซับเศรษฐีกระถางห้าขนาดความสูงรวมกระถางอยู่ที่เกือบเกือบสามสิบเซน ตัวเนี้ย ถ้าใบมันมาแบบนี้นะคะพี่ๆคือมันยุบแล้วมันงอกใหม่ เนี่ยมันมีหัวแล้วนะคะ มีหน่อด้วยนะคะ คือไม้ไม้หนูเก็บไม้นอกตู้มาขายเยอะมากเลย ไอ้ประเภทยุบแล้วงอกใหม่เนี่ยเยอะเลยนะ เนี่ยเห็นปะใบมันถึงได้แบบว่าปกติถ้าไม้เราผ่ามา มันก็จะต้องมีใบเบี้ยไล่ชั้นมาถูกไหม อันนี้น่าจะเป็นไม้ที่ยุบแล้วงอกใหม่นะคะ
ปึ้งมันเป็นใบใหญ่เลย
ใช่ ใช่ มันขึ้นมาปุ๊บใบใหญ่เลยนะคะใช่
แล้วใหม่ก็ตามเลย
ซับเศรษฐี ซับเศรษฐี พร้อมลูกนะคะ พร้อมลูกแล้วก็กัดสีแบบนี้ ไม้มีน่าจะมีหัวแล้วนะคะดูขนาดใบก่อนใช่แดงมากแดงสวยเลยนะคะขนาดใบเท่าฝ่ามือเลยนะ
แดงมากเลยตัวนี้ นอกตู้มันก็จะสีเข้ม
นอกตู้นะ ขอที่สองร้อย
สองร้อยเท่าไหร่
สองร้อย สองร้อยถ้วนอ่ะสองร้อยถ้วนอ่ะ ให้สองร้อยบาทพร้อมหน่อนะคะทรัพย์เศรษฐีพร้อมหน่อไม่แงะไม่แคะออกนะคะส่งทั้งอย่างนี้เลยแล้วก็หน้าสวยมากเนี่ย
จะมีหัวหัวหน่อ จำไม่ได้เพราะมัน
ราคาดีมากพี่ๆนะใบหนาก้านแข็งไม่ต้องห่วงเรื่องเรื่องความแข็งแรงค่ะเลี้ยงนอกตู้ได้นะคะทรัพย์เศรษฐีแล้วหน้าแดงด้วยต้นนี้นะคะดูเม็ดดูดูเม็ดก่อนเห็นปะ เม็ดกระจายเลยเม็ดแดงกระจายเต็มใบตัดกับกระดูกเขียวสวยงามมากพร้อมต้นลูกขอที่สองร้อยบาทพอค่ะกระถางห้านิ้วขนาดใบใหญ่เท่าฝ่ามือแล้วนะทรัพย์เศรษฐีค่ะคุณทองกัน นี่
กำลังกัด
กำลังกัดสีเลยอันนี้คือต้นตัวอย่างที่หนูเก็บไว้ เก็บเก็บแม่เพิ่มนะคะ นี่ดูปะ เขาจะกัดสีไม่เต็มไม่ไม่เต็มใบซะทีเดียวหรอกค่ะพี่ๆแบบมันจะเหลือขอบนิดๆนะคะบวกกับลายใบอย่างเงี้ยสวยมากสำหรับพิกุลทองนะคะ
เต็มใบเลย ตรงที่เป็นเขียวอ่อนจะกัดแดงหมด
ใช่ เนี่ยเห็นปะ นี่นี่ก็เริ่มมาแล้วอ่ะแบ่งต้นลูกค่ะกระถางสี่ ต้นลูกกระถางสี่ ต้นลูกกระถางสี่ขนาดความสูงรวมกระถางเกือบสามสิบเซนเห็นชัดเจนนะคะกัดสีแล้วนะคะไซส์นี้ขอที่หนึ่งร้อยเท่าไหร่ดีเธอเพราะต้นใหญ่ขายสองร้อย ต้นโตกว่านี้ขายสองร้อยเนาะ ขอร้อยเจ็ดสิบบาทละกันเพราะว่ากัดสีแล้วนะคะ กระถางสี่นะคะพิกุลทองขอที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทเดี๋ยวให้ดู นี่สีก็มาแล้วนะคะขนาดความสูงรวมกระถางเกือบเกือบสามสิบเซนให้ดูตัวอย่างต้นเต็มฟอร์มอีกทีแต่อันนี้มันยังไม่สุดนะคะพี่ๆเพราะว่าไม้ยังไม่ได้อายุไม้ยังไม่ได้อายุยังไม่สุดเท่าที่ควรแต่ว่าก็กัดสีอยู่ประมาณนี้สำหรับพิกุลทองสวยมาก ไม้ใบหนาก้านแข็งเลี้ยงนอกตู้ได้ค่ะพิกุลทองแบ่งกระถางสี่ราคาหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทเท่านั้นจ้าต้นนี้กันค่ะองคตค่ะองคตธรรมดานะคะพี่ๆไม่ใช่องคตถือสารนะ องคตจะมีเม็ดนะคะแล้วก็ออกป้ายนิดๆนะคะนี่เลยถ้าใบแก่จัดๆก็จะแดงได้นะคะใบแก่จัดๆมีสิทธิ์แดงได้เลยนะคะแบบนี้เลยนะแต่ถ้าถ้า ไม่ถึงน้องก็จะขึ้นลาย นี่เห็นปะ
ขึ้นขึ้นขึ้นใบ
ขึ้นลายใช่นะคะองคตต้นนี้กัดสีกัดลายมาบ้างแล้วขนาดความสูงรวมกระถางห้านิ้วอ่ะดูใบก่อนใบเกือบเท่าฝ่ามือความสูงรวมกระถางห้าอยู่ที่ประมาณเกือบสามสิบเซนไม่เกือบหรอกอยู่ประมาณสามสิบเซนต้นนี้ขอที่สองร้อยห้าสิบบาท องคตค่ะ องคตนะคะไม่ใช่องคตถือสารนี่เลย กัดสีมาแล้วนะคะ นะคะขอที่สองร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นจ้า ที่ต้นนี้กันท้าวเวสสุวรรณ ท้าวเวสสุวรรณพี่ๆดูใบเห็นไหมใบเงาเลยนะกระดูกขึ้นลอนชัดเลยเห็นปะ ใบเงานะต้นนี้ถ้าเต็มฟอร์มใบใหญ่มากนะคะใบหนาก้านแข็งนะคะอันนี้ไม้นอกตู้นะคะหนูเอาไว้นอกตู้เลยนะมีหูใต้ใบค่ะ อ่ะเดี๋ยวดูทางนี้ อ่าเห็นไหมมีหูใต้ใบนะคะสำหรับท้าวเวสสุวรรณท้าวเวสสุวรรณจะมีหูใต้ใบนี่เลยนะคะ กระถางห้าขนาดความสูงรวมกระถางห้านิ้วเกินยี่สิบเซนเป็นตัวหายากอีกหนึ่งตัวนะคะถ้าตัวแท้นะหายากอีกหนึ่งตัวเลยนี่แล้วดูใบเงาดูความเงาของใบนะคะเห็นปะ นะ สำหรับ ท้าวเวสสุวรรณต้นนี้ขอที่สองร้อยห้าสิบบาทค่ะพี่ๆสะโพกใบยาวป้อมสั้นทรงรูปใบโพใบจะใหญ่มากเลยนะถ้าต้นเต็มฟอร์มนะคะใหญ่สุดๆเลยนะคะแล้วก็แดงสวยด้วยนะคะท้าวเวสสุวรรณชื่อก็ดี ชื่อก็ดีด้วยนะคะแล้วก็สวยด้วยขอที่สองร้อยห้าสิบบาทพอค่ะกระถางห้าขอยับปักหลั่นสักหนึ่งต้นต้นโตๆกระถางห้าขนาดความสูงรวมกระถางเกินสามสิบเซนนี่นะคะป้ายทุกใบค่ะพี่ๆสำหรับปักหลั่นต้นนี้นี่เห็นไหม ออกน้ำตาลนะคะน้ำตาลอมชมพูนะ ปักหลั่นต้นนี้ขอที่ อ่ะ ต้นฟอร์มสวยเนาะหนูขอที่สองร้อย สองร้อยห้าสิบบาทอ่ะ ปักหลังขอที่สองร้อยห้าสิบบาทไซส์นี้ค่ะพี่ๆให้ดูขนาดความสูงรวมกระถางเกินสามสิบเซนแล้วนะกระถางห้าแล้วก็ป้ายทุกใบไม่มีหลุดนะคะขอที่สองร้อยห้าสิบบาทพอนะคะยักษ์ปักหลันค่ะ โชว์ตัวแม่กันหน่อยค่ะ มนลับแลค่ะพี่ๆบอนใบยาว อ่ะ ดูต้นเต็มฟอร์มก่อนว่ายาวไม่ยาว ยาวขนาดเนี้ยยาวไหม <laughs> หรือจะดูมุมนี้ หรือจะดูมุมนี้ เอายังไงดี
ยาวเป็นศอก
เอออ่ะ อยากดูมุมนี้ก็ได้นี่เห็นไหม <laughs> มันยาวมาก นะคะนี่เลยนะคะ มนลับแลค่ะมนลับแลเป็นบอนใบยาวนะคะกระดูกดำนี่ดูสีก็ได้ค่ะดูสีจากต้นแม่เลยนะคะ นี่เลยวันนี้มีแมแบ่งหนึ่งกระถาง อันนี้เป็นกระถางห้าขนาดความสูงรวมกระถางเกือบเกือบสามสิบเซนไม้ไม่สูงมากนะคะแต่ดูใบก่อน ดูใบก่อนยาวเกินฝ่ามือไปแล้วนะคะมนลับแลนะคะ ไม้ไม้เข้มนะคะพี่ๆพร้อมลูกอีกหนึ่งต้น พร้อมต้นลูกนะคะมีลูกแล้ว แก่แดดมาก <laughs> ต้นต้นนี้มีลูกแล้วแก่แดดมากเลยนะคะลูกไม่แงะไม่แคะออกส่งพี่ๆให้ทั้งกระถางแบบนี้เลยนะคะมนลับแลบอนใบยาวไม้สีเข้มแบ่งให้พี่ๆในราคาสามร้อยห้าสิบบาทพร้อมต้นลูกค่ะ แบ่งพร้อมต้นลูกนะคะต้นโตๆเลยนะคะกระถางสี่หนูแบ่งอยู่สองร้อยนะอันนี้กระถางห้าแล้วฟอร์มสวยดูใบก่อนนะคะใบใหญ่ใบยาวเท่าเลยฝ่ามือแล้วอ่ะแล้วก็มีลูกติดอีกหนึ่งต้นลูกไม่แงะไม่แคะออกนะคะลูกไม่แงะไม่แคะออกส่งพี่ๆทั้งอย่างนี้เลยทั้งกระถางไปเลยค่ะ มนต์ลับแลขอที่สามร้อยห้าสิบบาทพร้อมลูกติดนะคะ พร้อมต้นลูกนะแบ่งต้นกระถางห้านิ้วนะคะนี่เลยใครชอบเก็บบอนใบยาวนะคะทำฟอร์มกอต้นนี้เหมาะเพราะมีลูกติดแล้วขอที่สามร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นจ้าต้นนี้การตัวหายากอีกหนึ่งตัวค่ะพี่พี่ยักษ์สิงหนนะคะยักษ์สิงหนถ้าต้นเต็มฟอร์มนะคะหนูแยกมาจาก กอนี้เลยไม่ถ้าไม่แน่ใจนะถ้าถ้าจำไม่ผิดนะ
แยกจากกอนี้
ใช่ เนาะ
กอนั้นเนี่ย
แยกจากกอนี้แหละเนาะ
ที่ดูรูปเนี่ย
นะคะสำหรับยักษ์สิงหนนะคะ
แบ่งต้นเดียวด้วย
แบ่งต้นเดียวค่ะพี่ๆแบ่งให้พี่ๆต้นเดียวนี่แหละ
ใครยังใช้ได้
คือหนูจะบอกก่อนว่า ยักษ์อะ
มาเปิดตอนโต
มันมันไปได้หลายสีหลายหน้าเพราะว่า อย่าลืมว่าแสงแดดดินมีผลต่อการเจริญเติบโตของไม้หมดเลยนะคะสีสีของไม้อะดินก็มีผลแดดก็มีผลด้วยนะคะ อ่ะอย่างต้นนี้เนี่ยบางใบเห็นปะพี่ๆดูมันมันแดงมาเลยก็มีอันบางใบก็ยังเขียวอยู่นะคะยักษ์สิงหนกระถางห้าขนาดความสูงรวมกระถางอยู่ที่ประมาณเกินยี่สิบเซนละนะคะหลอดใหม่มาแล้ว หลอดใหม่มาแล้วอันนี้ไม่เหมือนกับรณพักนะพี่ให้ดูคนละตัวกันเลยนะ ใบไอหูเขาจะยกนะคะ ถ้ารณพักหูจะลู่แล้วใบจะงุ้มลงอันนี้หูยก
นี่มาเปิดป้ายตอนโตนะ
ใช่หูยกแล้วก็จะเปิดป้ายตอนโต
บางใบก็ป้าย
ใช่บางใบป้ายบางใบไม่ป้ายนะคะ ยักษ์สิงหน ต้นนี้ขอที่สามร้อยเก้าสิบบาท
ไม่นอก
ใช่นะคะขอที่สามร้อยเก้าสิบบาทค่ะสำหรับยักษ์สิงหนนะคะ กระถางห้า เก็บตัวแรไว้ท้ายๆเลยแล้วกันเนาะ <laughs> เก็บตัวแรไว้ให้พี่ๆดูท้ายๆคลิปนะคะยักษ์สิงหนขอที่สามร้อยเก้าสิบบาทพอค่ะหลอดใหม่มาแล้วนะคะพี่ๆนะคะหลอดใหม่มาแล้วนะ ยักษ์สิงหนขอที่สามร้อยเก้าสิบบาทใบหนาใบตั้งนะคะเนี่ยใบแข็งมากแล้วดูใบทรงใบเขาใบตั้งเลยเห็นปะใบแล้วก็ใบแข็งมากเลยนะคะอันนี้ไม้นอกตู้นะคะ เป็นไม้นอกตู้นะขอที่สามร้อยเก้าสิบบาทค่ะยักษ์สิงหนค่ะท้ายที่ต้นนี้กันค่ะ ปิดท้ายที่ต้นนี้กันต้นสุดท้ายของคลิปแล้วนะคะต้นนี้มีนามว่ามัจฉานุตับรามเกียรติ์ อ่ะดูก็รู้แล้วนะคะมองปุ๊บรู้ปั๊บเลยนะคะ
ไม่ใช่บอบอนะ
ไม่ใช่บวรนะคะพี่พี่แบบบวรใบยาวใบตั้งแต่อันนี้
ใบยาวใบตั้งเม็ดละเอียด
อันนี้ดูปลายใบบิด ปลายใบบิดเลยนะคะมัจฉานุ กัดสีแล้วค่ะนี่กัดสีคือเขากัดเม็ดแน่เนี่ยนะคะใช่
เขาต่างกันตรงไหนต่างตรงหู
เนี่ย
ต่างตรงหูเนี่ยหูจะม้วนมันชานุนเนี่ย
มัจฉานุหูม้วนสะโพกรัดนี่เห็นปะแล้วก็ใบบิดนะคะอ่ะต้นนี้กระถางห้าขนาดความสูงรวมกระถางเกือบเกือบสามสิบเซนฟอร์มกำลังสวยนะคะฟอร์มกำลังสวยเดี๋ยวให้ดูเทียบขนาดใบก่อน
หูจะม้วน ใช่ นี่เห็นไหม
อันนี้ใบใหม่นะคะอันนี้ใบใหม่ นี่ใบรองแล้วก็ใบแรกแล้วก็ใบที่สองนี่อ่ะ ดูขนาดใบใบเท่าฝ่ามือเลยฝ่ามือด้วยนะคะมัจฉานุ ไม้หายากอีกตัวหนูขอที่สามร้อย เก้าสิบ บาทไซส์นี้เลย นะคะ ท้องตลาดทั่วๆไปเขาก็จะมีไม้ที่เพิ่งผ่ามาต้นน้อยๆแหละเนาะเราซื้อเอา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 เงินซื้อความสะดวกความสบายแล้วกันเนาะค่ะพี่ๆใบใบหนา ใบหนานะคะ เลี้ยงนอกตู้ได้ เพราะว่าต้นนี้ก็เป็นไม้นอกตู้เหมือนกัน แต่ว่าเดี๋ยวหนูบอกพี่ๆก่อน ใบเขางุ้มลงนะคะ ลักษณะลักษณะเขาจะเป็นใบงุ้มลงนะคะเนี่ย แต่เขาเลี้ยงนอกตู้ได้ เพราะใบหนามากนะคะ ใบหนามากนะคะ มัชชานุขอที่สามร้อยเก้าสิบบาทไซส์นี้เลยค่ะ ต้นนี้เลยนะคะ ไซส์นี้ต้นนี้เลยนะคะ เทียบขนาดใบให้ดู ขนาดใบใบยาวกว่าฝ่ามือแล้วนะคะ ขอที่สามร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นนะคะ พี่ๆดูคลิปจบแล้วชอบต้นไหนอย่าลืมนะคะ จดชื่อแล้วโทรสั่งซื้อได้เลยค่ะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ห้า ศูนย์ เก้า ศูนย์ ห้า โทรได้ แอดไลน์ได้นะคะ สแกน คิว อาร์ Code ที่หน้าจอก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ แล้วแต่สะดวกเลยนะ ค่าส่งเหมาจ่ายค่ะ หกสิบบาทเท่านั้น ไม่มีบวกเพิ่มนะคะ ได้ทั้งโอนเงินและเก็บเงินปลายทางนะคะ ส่งด่วนของไปรษณีย์ไทยมีรอบส่งให้ทุกวันเลยนะคะ เว้นวันเสาร์วันเดียวเท่านั้นนะคะ ฝากทิ้งท้ายไว้นิดนึง พี่ๆดูคลิปแล้วถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้หนูนิดนึงนะคะ แล้วก็ขอให้พี่ๆทุกท่านมีความสุขสุขภาพแข็งแรง มีความสุขสนุกไปกับการเลี้ยงบอนสีค่ะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ